โชเล่แรกเป็นเรื่องของโจรผัวเมียจอมเจ้าเล่ห์ที่อาศัยความสงสารของเหยื่อแกล้งทะเลาะตบตีจนถึงขั้นรุนแรงและบอกว่าจะกลับไปเอาปืนมายิงจนฝ่ายเมียจะต้องขอยืมโทรศัพท์มือถือจากเหยื่อเพื่อจะโทรแจ้งตำรวจเมื่อเหยื่อเกิดความสงสารและเห็นใจจึงให้ยืมโทรศัพท์มือถือสุดท้ายโดนเชิดโทรศัพท์มือถือไปต่อหน้าต่อตาค่ะ สนับสนุนโดย จี เอส บี Life เงินฝากคุ้มครองชีวิตจากธนาคารออมสิน โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
เมื่อก่อนเวลาเห็นสามีภรรยาทะเลาะวิวาทตบตีกันก็ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไปยุ่งเข้าไปห้ามปรามเพราะเห็นเป็นเรื่องผัวผัวเมียเมียที่เป็นธรรมดาของชีวิตคู่ก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้าง แต่พอมีการออกพรบคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัว ซึ่งจะทำให้ผู้เป็นฝ่ายกระทำรุนแรงมีโทษปรับไม่เกิน หกพัน บาท จำคุกไม่เกินหกเดือนหรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนคนที่เพิกเฉยละเลยไม่แจ้งถือว่าละเลยการทำหน้าที่ ก็เลยทำให้เดี๋ยวนี้มีพลเมืองดีที่ทนเห็นเหตุการณ์ผัวเมียตีกันจนบานปลายไม่ได้ช่วยโทรแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุ ถือเป็นการลดความรุนแรงในครอบครัวลงได้ระดับหนึ่งแต่ผู้หญิงที่ได้ชื่อว่าเป็นพลเมืองดีคนนี้ คิดจะช่วยเหลือผู้หญิงที่เป็นภรรยาซึ่งกำลังถูกสามีตบตีเข่าคันทำร้ายร่างกายอยู่อย่างนั้นต้องกลับกลายตกเป็นเหยื่อของโจรผัวเมียไปเสียนี่ ลองไปดูเล่นี้กันครับ ขณะออกจากบ้านเพื่อไปทำงานตามปกติ น้องเขาต้องเดินไกลซะหน่อยกว่าจะถึงป้ายรถเมล์ แถมยังต้องเดินผ่านซอยเปลี่ยว แล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อมีผู้หญิงวิ่งหน้าตาตื่นเหมือนหนีใครมา สักพักก็เห็นผู้ชายวิ่งตามมาทัน จากนั้นก็กระชากผมแล้วด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายกันเสียงดังลั่น
แล้ว
กูไม่กลับ
มา
ทีมึงยังไม่กลับได้เลย
อ้าวไม่กลับได้ไงอ่ะกูไปทำงานไม่ได้ไปหาเมียน้อย
มึงยังไม่กลับเลยมึงยังไม่กลับได้เลย กูก็ไม่กลับ
อ้าวก็กูทำโอกลับเลย
ทำโอหาอะไรทั้งค่ำทั้งคืน
ทีแรกน้องคนนี้ก็ไม่อยากยุ่ง เพราะไม่รู้ใครถูกใครผิด แต่ที่เห็นเห็นตอนนี้ฝ่ายภรรยากำลังลำบากเพราะฝ่ายสามีอารมณ์พลุ่งพล่านยังไม่อยู่ ขณะเร่งฝีเท้าให้เดินผ่านหน้าทั้งคู่ที่กำลังทะเลาะกันอยู่นั้น ในใจคิดอยากจะช่วยก็กล้ากล้ากลัวกลัวทำอะไรไม่ถูก ขอให้เดินผ่านออกไปที่ถนนใหญ่ก่อนค่อยคิดหาทางช่วย
จะกลับไหม
ไม่กลับ
กลับ
กูไม่กลับ
ไม่กลับใช่ไหม
เออ
งั้นรอนี่เดี๋ยวกูไปเอาปืนมายิงแม่งตายทั้งคู่เลยไม่ต้องอยู่กันแล้ว
เออมาเลย
ว่าแล้วฝ่ายสามีก็เดินหายไป สงสัยจะกลับไปหยิบปืนที่บ้าน
พี่หน่อยได้ไหมคะผัวพี่ไม่ได้ไปเอาปืนมายิงพี่แล้วอ่ะ
ทำไงอะคะพี่ ผมรู้จะช่วยพี่ยังไงอะ
พี่ พี่ขอยืมโทรศัพท์ได้ไหมพี่จะโทรแจ้งความอะพี่ มันเอาปืนมายิงพี่ตายแน่ๆเลยอะ
โทรศัพท์เหรอคะ นี่นี่ค่ะ พี่โทรศัพท์
พอยื่นโทรศัพท์ให้ไปเท่านั้น ผู้หญิงที่ร้องขอความช่วยเหลืออยู่เมื่อกี้สวมบทเป็นมิจฉาชีพวิ่งหนีไปพร้อมกับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเรือนหมื่นที่ยังผ่อนไม่หมดไปเสียดื้อๆปล่อยให้เหยื่อยืนอ้าปากค้างกันเลยทีเดียว พฤติกรรมโจรแสบผัวเมียคู่นี้หากินกันง่ายๆแบบนี้ในที่สุดก็เข้าคุกกันง่ายๆเช่นกันครับ เพราะหลังจากไปก่อเหตุในหลายพื้นที่ที่มีผู้ตกเป็นเหยื่อเกือบ ยี่สิบ รายเข้าแจ้งความกับทางตำรวจ จึงถูกแกะรอยจากกล้องวงจรปิดเข้าไปรับโทษกันเรียบร้อยแล้ว
ก็อยากฝากนะครับถึงประชาชนว่ากรณีที่ เป็นเรื่องของสามีภรรยาจะตบตีกันหรืออะไรกันก็แล้วแต่ สิ่งที่เป็นไปได้ของพลเมืองดีหรือของประชาชนที่พบเห็นเนี่ย ผมเองก็อยากให้ฝากกันนะครับว่าให้โทรไปหาตำรวจในโอกาสแรกเลย นะครับถึงเราจะไม่อยากเข้าไปยุ่งในเรื่องของ ครอบครัวในเรื่องของสามีภรรยาอะไรก็แล้วแต่โอกาสแรกก็คือคิดถึงตำรวจก่อนนะครับโทรไปที่หนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้หรือโทรไปหาตำรวจที่ตัวเองรู้จัก นะครับแต่ถ้าสะดวกสุดนะครับกดหนึ่งเก้าหนึ่ง
โชเล่เรื่องที่สองเป็นเรื่องราวที่นำมาเตือนภัยสำหรับผู้สูงอายุที่อยู่บ้านเพียงลำพังค่ะ เมื่อแก๊งมิจฉาชีพจอมลวงโลก แต่งเรื่องบอกว่าจะมาขอเช่าที่ คุณลุงวัยปลดเกษียณหลงเชื่อจึงพาไปดูที่ และเพื่อนร่วมแก๊งอีกหนึ่งคนปลอมตัวเป็นชาวต่างด้าว บอกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแต่ขึ้นเงินไม่ได้ จึงร้องขอความช่วยเหลือจากคุณลุง เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเราไปติดตามชมกันค่ะ สนับสนุนโดยสัญญาณกันขโมยและกล้องวงจรปิด เรื่องความปลอดภัยไว้ใจ แม็กซ์เวลล์
นอกจากแก๊งตกทองที่ได้ปรับเปลี่ยนวิธีการหลอกลวงผู้คนซึ่งมีมานาน จนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ให้เห็น แต่คราวนี้จะพาไปดูเลขของแก๊งตกลอตเตอรี่ซึ่งว่ากันว่าการก่อเหตุในลักษณะนี้เกิดขึ้นมานานถึงแปดปีแล้ว ส่วนใหญ่ผู้เสียหายจากเล่นี้มักจะเป็นผู้สูงอายุ อยู่บ้านคนเดียวดูแล้วว่าเป็นคนมีอันจะกิน หรือมีทรัพย์สินเป็นเทือกสวนไร่นา โดยเฉพาะอดีตข้าราชการบำนาญหลายสิบคนที่เคยตกเป็นเหยื่อของแก๊งนี้กันมาแล้ว ผู้ชายแต่งตัวดูภูมิฐานคนนี้ อ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารแห่งหนึ่ง แล้วออกล่าเหยื่อร่วมกับเพื่อนร่วมขบวนการ
อ๋อสวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีครับ มีอะไรครับ
พอดีผมเป็นเจ้าหน้าที่ทางธนาคารนะครับผมจะมาติดตั้งตู้ เอ ที เอ็ม อะครับผมมา survey ดูผมจะมาหาแบบอ่าที่ติดตั้งตู้ เอ ที เอ็ม อะครับ
โอ้พอมีนะ พอมี
อ่าตลาดแถวนี้พอแบบจะมีพื้นที่ว่างบ้างไหมครับ
คนเยอะต้องเดินแบบนี้หน่อยแล้วคนมันจะเยอะ
อืมครับทางด้านนี้เหรอครับตลาด
นะฮะผมมีพอมีที่อยู่จับจับ
อ๋อครับผมพอดีผมมา survey ดูอะครับ ก็ว่าจะให้ธนาคารเขาจะ
จะไปดูเลยไหมครับ
เมื่อเหยื่อหลงเชื่อ
มาติดตั้งครับผม
เพราะหวังว่าจะได้ค่าเช่าที่ที่ดีกว่าปล่อยให้ว่างอยู่โดยไม่ได้ประโยชน์อะไร
ได้ครับ
ระหว่างที่เดินไปดูสถานที่ มิจฉาชีพที่อ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่แบงก์ก็แวะซื้อโน่นซื้อนี่ไปเรื่อยๆ เพื่อเปิดโอกาสให้เพื่อนร่วมแก๊งอีกคน สวมบทเป็นคนต่างด้าวขายยาสมุนไพร แล้วนำสินค้ามาเสนอขาย
อ๋อเท่าไหร่เนี่ย
อ๋อแปดแปดสิบบาทฮะ
ยาดม อ๋อแปดสิบอืมคนไทยป่ะเนี่ยเราอะ
ไทยแน่นอนครับผมไทยแท้แน่นอน
อ๋อเดี๋ยวผม
สวัสดีครับแป๊บนึงนะ
อ้าวเอ้ย
ตกนั่นน่ะ
ถือใจเอ้ยโอ้โหนี่ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ของผมเองอะพี่
งวดนี้เปล่าเนี่ย
งวดนี้แน่นอน
อืม
เออของผมยังไม่ได้ตรวจเลย
เหรอ
พี่พี่มีที่ตรวจเปล่า
อ่ามามาดูดิมาพี่มีเรื่องเบอร์ว่ะ
อ๋อพี่ตรวจให้ผมหน่อย
เออพอดีเลยไหนมาดูฮะ ไอเราคนไทยอย่างเนี้ย
คนไทยแน่นอน
โอ้ชัดเลยนะโอ้ยรางวัลที่หนึ่งด้วยคุณลุง เฮ้ยโชคดีนะเนี่ยเราอะ
จริงเหรอผมถูกรางวัลที่หนึ่งจริงเหรอพี่
เฮ้ย
โชคดี ได้แล้วได้กี่บาทพี่
โอ้โห อันนี้มันอยู่ประมาณเกือบสองล้านนะแต่เราคนไทยเหรอ
โอ้ แล้วแล้วงั้นแล้วผมจะเอาเอาตังค์ได้ยังไงผมไม่มีบัตรประชาชนอ่ะ
เฮ้ยมันต้อง มันต้องใช้บัตรประชาชนน่ะ
เอาแล้วทำยังไงดีอ่ะพี่
อ๋อ
คุณลุงยังไงดีอะ
ไม่รู้
ช่วยหน่อยไหม โอ้ยสองล้านนะเนี่ย
ลุงลุงครับช่วยผมหน่อยได้ไหมผม
ร้าน
สองล้านนะลุง
ไม่มีบัตรประชาชนจริง
มี
ลอตเตอรี่เก็บไว้เลยแต่ก็หมายเลขบัญชงบัญชีอะไรนี่ก็โอนเข้าเงินเลย
เอางั้นเลยเหรอ
แล้วลุงลุงก็เอาไปขึ้นแล้วลุงก็เอาเอาเงินมาให้ผม
อ่าฮะ ลุงไปขึ้นแทนดีกว่ามั้ง
หลังจากถูกมิจฉาชีพรุมพูดจาหว่านล้อมจนเหยื่อคล้อยตามและหลงกลในที่สุด จนต้องกลับไปเอาสมุดบัญชีธนาคารมาให้กลุ่มมิจฉาชีพ แถมยังหลอกล่อขอบัตรประจำตัวประชาชนของลุงไปด้วย อ้างเพื่อจะได้ทำธุรกรรมแทน เจอแบบนี้ก็หมดกัน ลุงเสียท่าโอนเงินในบัญชีซึ่งเป็นเงินเก็บมาชั่วชีวิตถูกถอนไปเกลี้ยง โดยเหลือก็แต่ลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่งปลอมใบนั้นที่ทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้า